สวัสดีค่ะ พาลูกชายมาเปลี่ยนยาง ถ่ายน้ำมันหล่อเย็นนำที่สาวเจ้ยใส่ผิด เพราะว่าเครื่องมันร้อน แล้วก็แอร์มันสิบ่ค่อยเย็น นั่นแหละ โอ้ย จะแม่นข้าวซวยเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย ยางแหม ยางรถ นี่ มันเบิด มัน มัน มันบวม ล้อ ล้อ ล้อหลังอ่ะ มันบวมแฮง ยางหลังมัน มันบวมแฮง เปลี่ยนยาง เปลี่ยนยาง เจอก็สิเปลี่ยนสี่ล้อพร้อมกันเลย เบิ่งติล่ะ รถอันนี้ พอดี เวลาขับมันสั่นๆ มัน
บวมทุกเส้นเลย
อืม นี่เบิ่งติล่ะ เบิ่งเห็นสภาพแล้วก็อันนี้อยู่ ดีว่าเจ้าของไม่มาตลอดปลอดภัย <laughs> ก็ยังว่า สังเกตอยู่หากแต่ก็บ่ฮู้เนาะ บ่แม่นอันนี้ก็เพิ่งขับรถเป็นก็เลยบ่ฮู้อีหยัง ให้แต่ว่าพาไปได้ นี่เปลี่ยนใหม่ค่ะพี่น้อง ค่ะสิช่วยเนาะ เป็นมาพร้อมกันเลย ดีนะ บ่ บ่ได้ไปทางไกล แล้วก็บ่ได้ขับเร็ว บ่ได้ขับเร็ว อย่างหลายก็แปดสิบเก้าสิบ ระยะทางไกลๆ โอ้ย จักอีหยัง คราวเดียวก็อันนั้น คราวเดียวก็อันนี้ มาเบิ่งคักๆเบิ่ง มาแล้วก็ถือเลขเด้อ อืม เนาะ เครียด คำเครียดจนหัวฟู มาจากหาเห็ด มาจากหาเห็ด แล้วไปเฮ็ดธุระ ไปเฮ็ดธุระค่ะพี่น้อง เฮ็ดธุระกับลูกชาย อืม ก็ว่ามาเปลี่ยนน้ำมันหล่อเย็น ผัดสร้างผัดว่าป๊าดจั่งใดจั่งขี่ได้พุ่นเนาะ เจ้าของก็เหลียวเหลียวพอผาดผาดเผินเผิน เหลียวพอผาดผาดเผินเผินผัดว่าเบิ่งอีหลี อี๋ย บ่แม่นหยังดอกแต่กี้นั่น จอดไว้อยู่บ้านสวนดน บ่ค่อยได้ขับ จอดพื้นปูน หน้ายางก็เลยเสีย ซื้อต่อมาจากเพื่อนนำ มันเป็นยางมาจาก เอ่อ ล้อแม็ก อืม ล้อแม็ก แล้วก็บ่ค่อยได้ขับ ได้รถ ได้รถวีโก้ตอนเดียวของอดีตแม่ย่ามาใส่ ก็เลยใส่ตัวนั้น เพราะว่าตัวนั้นก็ประหยัดน้ำมันแน่ ตัวนี้นะคันบ่ขี่ไกลหลายฟอร์ดนี่นะคันบ่ขี่ไกลหลายก็ประหยัดอยู่ค่ะพี่น้อง ไปใส่ก็มา มาใส่ก็ไปกับลูกชายแล้วค่ะเนี่ย เห็นอันนี้เลย เฉพาะยางต้องเปลี่ยนสี่เส้นคันบ่เปลี่ยนกับมันอันนี้เนาะ หมื่นสี่แป้น <laughs> เงินเดือนเพจ สี่พันห้าร้อย เงินเดือน YouTube <laughs> เท่าใด ตาย อือ เว้าในท้อบ่เป็นหยังดอก ก็สิเป็นลมหัวสิฟู ก็เดียวก็ หาหมอ <laughs> นี่เพิ่นหมื่นสี่นี่ยังบ่ทันรวมกับไอ้น้ำมันหล่อเย็นอยู่ ต้องถ่ายเปลี่ยนออก เพราะว่าเครื่องรถหน้ารถมันร้อน แอร์มันบ่ค่อยเย็นจั่งซี้นะ รถมันสิพัง ก็ต้องเปลี่ยน โอ้ย จะแม่นเดะ เหลือใจ เหลือใจแฮง เหลือใจแฮงหลาย ยังค่อยถูกรางวัลที่สามที่สี่หรือว่าที่สองก่อน บ่ได้ติ อืม แต่ว่าก็มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซอยมาอยู่ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ เอื้อยเพิ่นซอยมา พอได้ พอได้ตืมน่ะนะ พอได้ตืม ถึงเพิ่นสิซอยได้จำนวนบ่เต็ม แต่ก็เฮาเฮ็ดให้เฮาได้ พอได้หายใจโล่งแหน่จักหน่อยจั่งซี้นะ ยังอันนี้นะ นั่นแหละ ก็ยังไคแหน่อยู่ หลายอย่าง คำว่ารถเนาะ คำว่ารถแหม คันอันใดมันบ่ใหม่บ่กิ๊กนี่ มันก็ใช้นำแหละ มันก็ใช้เนาะ ใช้นะ ใช้เราก็บ่ได้อันนี้แหม มันก็มีแต่รถ คันว่าเฮ็ดบ้านก็มีแต่บานปลาย คันคำว่ารถนี่ มันก็จำเป็น อืม นั่นแหละ โอ้ย เสร็จแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวถ้ารอเบิ่งตอนแล้ว ตอนนี้ก็ซัดจนอันนี้แล้ว ว่าสิไปเบิ่งเพิ่นเฮ็ดกับข้าวไปให้ผู้อพยพ ว่าสิไปซอยเพิ่น สิบ่ได้ซอยดอก ตอนนี้เกือบสี่โมง พุ่นละ ตาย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  เปลี่ยนแล้ว สร้างเอาไปลองอยู่ ตอนนี้ก็นั่งค้ำข้างเนาะ ซึม ยังมีหยังซึมแน่ๆ อิ่ม อิ่มหลายค่ะพี่น้อง อิ่ม มันหลายอย่าง ปากกั้น อืม เปลี่ยนสี่ล้อ แล้วก็อีหยังอีก พรบนั่นอันนี้แต่โดนละ ประกันเปลี่ยนสี่ล้อ จักหน่อย วันที่ห้าวันที่ห้า งวดรถก็มาโอ้ยวางหันเฮ็ดอีหยังอีกน้อ อืม ยังลืม นั่นแหละ มีแต่แนวหนักๆ อิ่ม พอได้คำเดียวว่าอิ่ม เสร็จสรรพเรียบร้อยค่ะพี่น้อง มันต้องใส่มันต้องใส่ มันต้องเปลี่ยน เงาแวบเลย สี่ล้อ เรียบร้อย เอ้ย มีแห้ง <laughs> มีแห้งคักไปเสียตังค์ กลับมาฮอดเรือนแล้วค่ะพี่น้องสรุปยอดหนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยน้ำมันหล่อเย็น น้ำมันหล่อเย็น เท่าใดนี่ กับอันนี้บ่ กับค่าสร้างบ่พันสี่ พันสี่ร้อย โอ้ยลายมือเพิ่นก็จะแม่นตะวัดเนาะ ค่ายางสี่เส้นหมื่นสี่ นี่แหละหูซึ้งแล้วค่ะพี่น้อง ว่าการมีรถเนาะมัน ก็จั่งว่าแหละ ใช้แหน่บ่ใช้แหน่บัดเทื่อนี้ก็คือสิได้ใช้เรื่อยเรื่อยแหละ ต้องทำใจแหละ มีแล้วเนาะมันก็จักสิว่าจั่งใด รู้แล้วว่ามันคันแม่นอันนี้มันมันเสียแพงอีหลี นั่นแหละ เสียแพง <laughs> โอ้ย กินข้าวแซ่บบ่น้อข้อยนี่ แป้นพันล้าน